พูดถึง moment โดนขอแต่งงาน
อ๋อโหไม่ได้เจอกันนานเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็ปลายปีที่แล้วค่ะก็ประทับใจจริงๆต้องบอกว่า จริงๆคุณตุลไม่ค่อยเป็นคนเซอร์ไพรส์อะไรแต่ว่าวันนั้นก็ เป็นเซอร์ไพรส์ที่สุด <laughs> ในช่วงเวลาที่คบกันมาเกือบ4 ปีก็น่าจะเป็นช่วงเวลาที่แบบเซอร์ไพรส์ที่สุด
ไม่ได้เอะใจหรือรู้
เอะใจคือจริงๆอ่ะ plan ไว้คือเราอะเคยคุยกันว่าเออปีหน้านะอะไรเงี้ยแต่ว่าปีเนี้ยมันก็ต้องขอแล้วไหมอะไรเงี้ยก็ยังคิดว่าเออสิ้นปีหรือเปล่าอะไรเงี้ยอาจจะแบบ5 4 3 2 will you marry me หรืออะไรแบบเนี้ยแต่ว่าเขาก็เลือกวันที่30ก็แบบเออเกินความคาดหมายของเราอะไรเงี้ยค่ะ
แสดงว่าช่วงนั้นต้องแต่งหน้าสวยไว้รอตลอด
จริงๆแต่งมาตั้งแต่ตุลาแล้วค่ะ <laughs> เพราะว่าเอออากาศมันเริ่มเย็นตุลาไงก็เออแต่งมาตั้งแต่ตุลาแล้วไม่หรอก ก็จริงๆวันนั้นเรามีถ่าย YouTube กันค่ะแล้วก็เหมือนกับเขาก็มี plan ว่าจะลงไปที่เรือแล้วก็นั่งเรือไป แม่น้ำเจ้าพระยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นช่วงที่แบบอยู่ใกล้ๆวัดอรุณเขาก็ plan ว่าเออเขาจะคุกเข่าขอแต่งงาน
จริงๆวันนั้นมันมี sense อะไรบอกไหม
มีคือวันนั้นน่ะจริงๆเราไป staycation ช่วงปีใหม่3 วันเราไปตั้งแต่วันที่29แล้วค่ะแล้วก็ อยู่ดีๆเขาก็แบบใส่รองเท้าหนังคือปกติพี่ตุลเป็นคนใส่ผ้าใบตลอดเวลาแบบน้อยครั้งมากที่จะใส่รองเท้าหนังอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบเอะใจอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ยัง plan ในใจเราอะเราคิดว่าน่าจะแบบปีใหม่
อ่า
คงไม่ใช่วันนี้หรอกคือวันนั้นเป็นวันที่30ไงแต่ปรากฏว่าเออเขาก็เซอร์ไพรส์เราโดยการเขาก็แต่งตัวแบบใส่เสื้อเชิ้ตรีดอะไรปกติเขาไม่รีดเสื้อ เขาเป็นคนแบบใส่เอาเสื้อแบบเสื้อยืดยัดใส่อะไรนะไอ้ที่ซักผ้าแล้วก็เอาออกมาแล้วก็
สะบัดสะบัดใส่
สะบัดสะบัดแล้วก็ใส่เลยอะไรเงี้ยแต่วันนั้นก็คือแบบโอ้โหมีเสื้อที่รีดมาซึ่งเขารีดเองอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ ก็เอาแหวนเนี่ยแอบคือไม่เอาไปทั้งกล่องเอาไปแค่วงแล้วก็แอบไปในกระเป๋าอะไร
ตอนที่เขาคุกเข่าแล้วเขาพูดอะไรกับเราบ้างจำได้ไหมคะ
เท่าที่จำได้เขาบอกว่าไหนๆ ก็มาในจุดที่เราได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือมันจะใกล้ๆกับตอนนั้นเป็นสโมสรใน นักเรียนในเรืออะไร something ใช่ปะแถวๆนั้นคือมันเป็นตอนนั้นเป็นวันแต่งงานของเบลอะไรเงี้ยเมื่อไหร่6-7 ปีที่แล้วอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเออแบบเหมือนก็ได้กลับมาในที่ที่เราเคยได้กลับมาเจอกันอะไรเงี้ยก็ ก่อนจะขึ้นปีใหม่ก็แบบเหมือนแบบขอแต่งงานแล้วก็บอกว่าเออจะได้มีเริ่มต้นชีวิตใหม่ไปด้วยกันอะไรประมาณนี้ค่ะ จำได้
น้ำตาไหล
ไหลก็จริงๆจริงๆถึงแม้ว่าเรื่องแต่งงานมันจะเป็นเรื่องที่เราคุยกันมาตลอดอะค่ะแต่ว่าการมี moment ของการขอแต่งงานอะมันเหมือนกับ มันเป็น official ความรู้สึกบางอย่างที่เรารู้สึกว่ามันคือการกระทำที่มันมากกว่าคำพูดแล้วอะไรเงี้ยเราเลยรู้สึกว่าเออเขาแบบเหมือนแบบ เหมือนให้เกียรติเราอะไรเงี้ยค่ะบวกกับช่วงเวลาที่ผ่านมา3-4 ปีเราก็ผ่านอะไรกันมาเยอะตัวเขาก็ต้องพิสูจน์ ในมุมของแม่น้อยตัวหญิงเองก็ต้องพิสูจน์ในมุมของครอบครัวเขาคุณแม่เขาอะไรเงี้ย เราผ่านอะไรกันมาเยอะจนทุกๆคนแบบมีความสุขแล้วก็มาถึงวันนี้อะไรเงี้ยมันไม่ใช่แค่ความสุขของเราสองคนมันคือความสุขของแบบอีกหลายๆคนคนในครอบครัวเราอีกหลายๆคนอะไรเงี้ยมันก็เหมือนแบบมันเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ดีเราก็เลยเหมือนก็ลองทั้งคู่แต่ก็ไม่ได้ร้องฟูมฟายขนาดนั้นนะก็เหมือนน้ำตาแบบรื้นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนครั้งนี้มันฝ่าอาถรรพ์หมอดูที่เขาบอกว่ามีอาจจะไม่ได้สมหวังเรื่องความรักหรืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ก็หลายๆคนเคยแบบพูดไว้ว่าแบบโอ๊ยดวงหญิงแบบถ้าแต่งก็ต้องแต่งตอนแบบแก่เลยแบบตอนนี้ก็แก่แล้วแหละตอนนี้ก็เยอะแล้วจะ40แล้วเหมือนกันนะ
เออ
แต่อีกสักยะสักพักนะคะยังไม่40พอดี ก็มีค่ะแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่เคยมีหมอดูบอกว่าหญิงจะไม่ได้แต่งเพียงแต่ว่ามันจะยากหน่อยอะไรเงี้ยคือเหมือนเรามีดวงของการเป็นนักแสดงบางทีมันก็มีเรื่องของการได้มาการเสียไปคืออันนี้หญิงก็มีความเชื่อว่าแบบคนเราเวลาอยู่ในวงการบางทีมันมีโอกาสที่ทำให้คนได้รักเยอะหรือว่าคนมีโอกาสในการทำงานที่เราได้มาเยอะบางเรื่องเราอาจจะต้องเสียไปอะไรเงี้ยแต่ว่าเราคิดว่าณ moment นี้หญิงว่ามันก็เป็น timing ที่น่าจะใช่แล้วอะไรเงี้ย
แต่ตอนนี้มันเตรียมการอะไรไปถึงไหนแล้วคะได้ลงได้เลิก
ค่ะ
เรียน
ก็ได้ฤกษ์ค่ะแต่ว่าก็ หมอดูก็ยังไม่ให้บอกฤกษ์เป๊ะๆแล้วก็บวกกับเรื่องโควิดด้วยค่ะแต่ว่าสถานที่ได้แล้วค่ะแล้วก็
บอกได้ไหมคะ
สถานที่ก็โรงแรมในกรุงเทพใช่ค่ะแล้วก็อะไรนะคะ
ช่วงไหน
น่าจะ ประมาณ
กลาง
กลางปีไปแล้วค่ะเลยพฤษภาไปแล้วตอนแรก plan กันว่าอยากจะพฤษภาแต่ว่าดูแล้ว moment ช่วงพฤษภาก็ยังยากอยู่สำหรับการจัดงานแต่งงานก็เลยเราก็เลยผลัดออกไปอีกสัก 2-3 เดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เตรียมตัวทันไหมคะ
ก็ทันนะจริงๆเตรียมตัวมาชุดเนี่ยเตรียมตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว <laughs> ก่อนเขาขออีกอ่ะก็แบบมีร่างแบบเหมือนกับสเก็ตภาพไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มเป็นเหมือนกับโครงของชุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะรวมถึงในฝั่งของงานไทยอะไรอย่างเงี้ยชุดไทยอะไรอย่างเงี้ยก็ตัดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็
ถือว่าเดินหน้าไปได้หลายเปอร์เซ็นต์
เดินหน้าไปแบบถ้าใน 100% ก็มีสัก 30-40% ใช่ที่เหลือก็เรื่องการ์ดก็เริ่มแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราคิดภาพอยากให้งานออกมาเป็นแนวไหน
ธีมไหนมีธีมอะไร
ก็มีธีมใจเราก็ชอบแบบ Magic Happens แบบดิสนีย์แต่ว่าก็คงไม่ได้ถึงขั้นแบบโอ้โหมีการ์ตูนดิสนีย์อะไรขนาดนั้นนะแต่ว่าก็เอาความแบบ inspiration บางอย่างของการ์ตูนดิสนีย์ในแต่ละเรื่องมาใส่ไว้ ในแบบในงานอาจจะเป็นเพลงที่แบบเดินเข้าก็อาจจะเป็นเพลงของดิสนีย์อะไรเงี้ยที่เป็นเพลงบรรเลงอะไรเงี้ยก็ เห็นตรงกันนะไม่ได้ว่าเราเอาแต่ใจ <laughs> คุยกันแล้วพี่ตุลก็ชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณแม่ว่าไงบ้างคะ
คุณแม่ก็ดีใจดีใจเกินหน้าเกินตาคนสวมแหวนร้องไห้แบบโทรไปคือวันที่สวมมาคุณแม่ไม่รู้แต่พอสวมเสร็จแล้วก็พอกลับมาที่โรงแรมขึ้นจากเรือก็โทรบอกคุณแม่คนแรกก็แบบอุ้ยดีใจร้องไห้แล้วก็เหมือนคุยกับคุณตุลว่าขอบคุณนะอะไรเงี้ยที่แบบ
พี่ตุลได้ไปคุยกับคุณแม่ก่อนไหมคะว่าจะขอแล้วนะแต่อาจจะยังไม่ได้บอก
พี่ตุลน่ะเคยพี่ตุลเคยคุยแต่คงไม่ได้บอกว่าแบบวันที่เท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่พี่ตุลน่ะบอกคุณแม่พี่ตุลแต่ไม่ได้บอกคุณแม่น้อยใช่ค่ะ
ไม่
แต่งแล้วจะมีน้องเลยไหม
ยังค่ะยังเพราะว่าก็ไม่ได้มันยังไม่ได้เป็น plan ว่าเราจะมีหรือเราจะไม่มีอะไรเงี้ยคือหญิงก็เป็นคนที่แบบไม่ได้ expect ว่าฉันจะต้องมีลูกหรืออะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยบวกกับรายการด้วยอะไรเงี้ยอะไรอะไรที่ขึ้นมาใหม่ในชีวิตอะไรเงี้ยก็แล้วแต่เลยค่ะ timing ชีวิตว่าถ้าเขามาเราก็โอเคถ้าไม่มาเราก็ไม่กดดันตัวเอง
ไม่ถึงขั้นไม่ว่าไม่อยากมีอะไร
ใช่ไม่ได้ถึงขั้นไม่อยากมี
ว่าชีวิตก้าวไปอีก step หนึ่ง
ใช่ที่ห่วงสุดก็คือตอนนี้คือ การใช้ชีวิตแบบ ต้องย้ายไปอยู่บ้านเขาอะไรแกเราของในบ้านเราก็เยอะอยู่เราแบบจะย้ายยังไงอะไรเงี้ยก็เลยสรุปกันว่า ศุกร์เสาร์อาทิตย์จะมานอนบ้านแม่อะไรเงี้ยค่ะแม่น้อยอะไรเงี้ยแล้วก็วันธรรมดาจะไปนอนบ้านเขาคือดูเป็นแบบงานไปอะว่าแบบเออช่วงนี้ถ้างานมันใกล้ๆบ้านฝั่งบางนาเราก็จะอยู่บ้านเราอะไรเงี้ยถ้าฝั่งบ้านเขาอยู่จรัญอะไรเงี้ยก็จะย้ายไปย้ายมา
แต่ไม่ได้มีเรือนหอใหม่
จริงๆมีซื้อคอนโดกันไว้แต่กว่าจะเสร็จอีก2 ปีเลยค่ะก็เลยต้องเป็นการย้ายไปย้ายมาก่อนใช่ค่ะ
ถามถึงเพลงหน่อยค่ะ 2002 ราตรี
ถามเจนี่จ๋า
ค่ะ
ยังไง
มีความเห็นยังไงคะเดี๋ยวขอไมค์กลับไป <laughs> ก็จริงๆได้ฟังอยู่แล้วค่ะก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นแบบ
ได้ฟังแล้วอ่ะพี่
เป็นช่วง2-3 วันที่ผ่านมาก็ค่อนข้างพีคแต่ช่วงนี้ก็โอเคแล้วแหละหญิงว่าทุกคนก็เข้าใจอ่ะหญิงว่ามันก็เป็นลักษณะของการทำงานที่คนละยุคคนละสมัยแหละ ใช
รู้สึกไงบ้างที่เขายังยกให้เราแบบเป็นยังเป็นตำนานอะไรก็มาฆ่าไม่ได้ฆ่าไม่ตาย
่ ก็ดีใจนะก็ดีใจคือจริงๆอ่ะเพลงสองเพลงจีนี่จ๋ามันเป็นเพลงที่ อย่างที่หญิงเคยสัมภาษณ์ไปแหละมันเป็นเพลงที่ทำงานด้วยตัวของมันเองมาแบบ20 ปีโดยที่ไม่ต้องเป็นพวกเราไปร้องก็ได้เข้าใจป่ะคะแม้แต่กระทั่งเวลาไปเที่ยวกันในผับมันก็ไม่ใช่มันก็จะไม่ใช่การร้องสดอ่ะแต่ทุกคนก็ยังเต้นถูกไหมดังนั้นมันก็ไม่แปลกที่มันจะมีอีกเวอร์ชันหนึ่งขึ้นมาเป็นแนวดนตรีที่ใหม่ขึ้นหรือว่าตีโจทย์ใหม่ขึ้นก็เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งที่ได้ฟังอย่างว่ามันก็เป็นกำไรของผู้ฟังของคนที่เสพงานแต่ว่าไอ้ความแตกต่างที่มันเกิดขึ้นว่าเออเวอร์ชันนี้เป็นเต้นอีกเวอร์ชันหนึ่งเป็นร้องหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีความแตกต่างของสองชิ้นงานคือถ้าจะให้กลับมาทำแล้วมันเป็นเหมือนเดิมมันก็ไม่มีอะไรใหม่อะไรเงี้ยหญิงว่านะ
จริงๆได้มีโอกาสคุยกับ
ใช่
หรือน้องๆอะ
น้อง
คุยค่ะแก้มโทรมาแก้มเนี่ยโทรมาหาเลยวันที่2มั้งหลังจากที่ MV ปล่อยอะไรเงี้ยแบบน้องก็เครียดอะไรเงี้ยหญิงก็บอกว่าเฮ้ย
ปล่อย
มันงานทุกชิ้นมันก็ต้องมีทั้งคนชอบและคนไม่ชอบตัวพี่เองตอน2002ราตรีก็โดนแบนใช่ไหมมันเหมือนเรื่องเก่าอะแต่ว่าถูกเล่าในอีกยุคนึงอะไรเงี้ยก็บอกให้น้องอดทนแล้วก็ทำใจแล้วก็พยายามพัฒนาตัวเองถ้ามันต้องมีโปรเจกต์ต่อหรือเพลงอื่นต่อไปก็พยายามพัฒนาแล้วที่สำคัญต้องเป็นกระบอกเสียงให้น้องๆในวงเพราะว่าอย่างในเจนหญิงอะพี่แคทเขาจะเป็นเหมือนพี่ใหญ่สุดในการที่จะแบบเฮ้ยหนูว่าแคทว่าอันนี้ไม่ดีอันนั้นไม่ดีตอนนี้มันเป็นหน้าที่แก้มคือเราเห็นงานเราต้องรู้ว่างานมันออกมามันจะเป็นยังไงถูกป่ะคะในมุมของศิลปินที่แบบเราทำงานกันในวงการมาเป็น10 ปีอะดังนั้นแก้มต้องรู้ว่าเฮ้ยอันนี้ไม่ดีหรืออันนี้ดีหรืออะไรแก้มต้องกล้าน้องก็จะเป็นคนแบบ ไม่เอาอ่ะแก้มไม่กล้าแก้มกลัวแก้มแบบวันเนี้ยต้องเป็นผู้ใหญ่แล้วอะไรเงี้ยก็เราสอนเขาในมุมนี้มากกว่าว่าแบบเฮ้ยเราต้อง take action บางอย่างเพราะที่สุดแล้วพองานมันออกไปมันเป็นหน้าพวกเราอ่ะสุดท้ายคนที่ถูกก่อนก็ถูกว่าก่อนก็คือพวกคนที่อยู่หน้ากล้องถูกไหมอะไรเงี้ยก็พยายามอธิบายน้องไปอะไรเงี้ยค่ะน้องก็จะแบบโอเคหนูจะสตรองขึ้นเลย ใช่
ๆเพราะว่าเหมือนเขายังต้องมีอีกเพลงหนึ่งที่จะต้อง
ต้องทำออกมา
ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่
ซึ่งเป็นเพลงดัง
อีกเพลงหนึ่งก็เป็นโจทย์ยากเหมือนกันก็บอกเขาไปว่า บอกทริคไปในการทำงานว่าแบบเฮ้ย เราก็ต้องมองกันในมุมว่าเฮ้ยถ้ารู้สึกว่ามันซ้อมไม่พอเรื่องเต้นก็ไปลงเรื่องร้องเพราะว่าหญิงเชื่อว่าแบบเจนที่แล้วอ่ะโอเคมันชัดเรื่องเต้นแต่เขาไม่ได้ชัดเรื่องร้องเขาชัดเต้นร้องเป็นป๊อปธรรมดาเองแต่เจนเนี้ยมันชัดเรื่องร้องได้ก็เอา vocal นำแล้วก็เต้นพยายามซ้อมมากขึ้นแต่ว่าถ้ารู้ว่าแบบเวลามันไม่ได้หรือซ้อมแล้วมันไม่ตรงกันแล้วมันจะเต้นออกมาไม่ดีก็เอาแค่ท่อนเล็กๆที่แบบเอาว่าเป๊ะที่สุดแล้วก็โชว์เต้นเลยไม่ใช่ว่าทุกคนเต้นไม่ได้ทุกคนเต้นได้เพียงแต่ว่าพอภาพที่มันตัดออกมามันตัดสลับกันไปหมดมันเลยไม่เห็นอะไรชัดไปสักอย่างอันนี้ในมุมของคนที่มองนะว่าโปรเจกต์มันเหมือนภาพ MV อ่ะมันทำให้เพลงมันดู soft ลงทั้งที่ตอนแรกอ่ะตอนปล่อยเพลงมาหญิงฟังหญิงก็ยังโอเคมันก็ดูเป็น R&B คือถ้าตีโจทย์ว่าแบบให้เป็น dance เหมือนแต่ก่อนโอเคมันก็แตกต่างชัดเจนแหละแต่ว่าถ้าตีโจทย์เป็นเพลงที่เราฟังนะปัจจุบันเหมือนเพลงแบบ เหมือนเพลง K-pop อย่างเงี้ยมันก็ไปได้นะคือมันก็ไม่ได้ว่าแบบ แย่อะไรเงี้ยแต่ว่าสำหรับเราอะเรารู้สึกว่า พอมันมีภาพที่มันแบบไม่ช่วยอะภาพมันไม่ชัดอะมันก็เลยทำให้แบบกลายเป็นว่าทั้งหมดมันเลยถูกวิพากษ์วิจารณ์ไปในทางที่ไม่ค่อยโอเค
อย่างเรื่อง CG อะไรอย่างเงี้ยก็โดนวิจารณ์
โดนค่ะเราก็มองเองเรายังรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆจริงๆ CG มันก็มีผลว่าไอ้พวกใส่ อะไรที่มันเป็น glow glow รอบๆตัวมันทำให้ท่าเต้นมันไม่ชัดคืออย่างเห็นน้องๆหรือพี่อู๋ลงแบบท่าในห้องซ้อมมันก็สวยอ่ะคือแบบ on stage มันสวยเลยอ่ะคือท่ามัน for แบบ for show เลยอ่ะแต่พอมันไปอยู่ใน MV แล้วมันถูกบดบังด้วย อะไรก็ไม่รู้ glow glow หรือว่าการตัดต่อหรืออะไรก็ไม่รู้อ่ะก็เลยรู้สึกว่าแบบมันทำให้ภาพมันท่ามันดูไม่คมชัดอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆทีมงานเขาได้มาปรึกษากับทางแบบต้นฉบับอะไรอย่างเงี้ยก่อนไหมคะ
ไม่มีค่ะทางแกรมมี่ไม่ได้บอกเลยว่าจะทำหญิงเนี่ยรู้เองเพราะว่าบังเอิญว่ามีน้องคนนึงที่เป็นแฟนคลับ2002ราตรีเนี่ยเขาทำงานอยู่ที่ GMM หญิงก็รู้ประมาณเดือนตุลาปีที่แล้วว่าน้องก็แบบมาบอกอะไรเงี้ยบวกกับทางฝั่ง ผู้จัดการหญิงอ่ะก็เคยทำงานกับพี่เล็กบุษบาก็เลยแบบมาเล่าให้ฟังพอรู้เขาก็มาเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงรู้ว่า cast มีใครบ้างหญิงเห็นด้วยไหมหรืออะไรกันแต่ไม่ได้ถึงขั้นว่าแบบให้เราไปช่วยออกความคิดเห็นนะแต่เขาแค่แบบ คือค่ายใหญ่อะไม่ได้บอกแต่ว่า คนที่เป็นทำงานใกล้ชิดกับเราอะไรเงี้ยเขาก็บอกอย่างเงี้ยเราก็บอกเราก็ตื่นเต้นนะเราก็รอดูว่ามันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยจนวันปล่อย teaser นั่นแหละแก้ม DM มาหาว่าแบบเฮ้ยพี่มันมีชิ้นนี้แล้วนะอะไรเงี้ยพี่เป็นยังไงคิดว่ายังไงอะไรเงี้ยใช่ค่ะ
ได้แต่ให้กำลังใจน้องไป
ให้กำลังใจไปใช่ค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ